สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุไรวรรณ หมัดเจะเร๊ะ เรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาธารณสุขศาสตร์ เทคนิคเภสัชกรรม รุ่นที่ สามสิบ ชั้นปีที่หนึ่ง ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา วันนี้ดิฉันได้มานำเสนอโรคไข้หวัดหมูค่ะ โรคไข้หวัดหมูคืออะไร เอ๊ะ เพื่อนๆก็จะสงสัยกันแล้วนะคะ งั้นมาทำความรู้จักกันซะหน่อย โรคไข้หวัดหมูเป็นมหันตภัยตัวใหม่ สาธารณสุขเตือนภัยไข้หวัดหมู ไข้หวัดหมูเกิดจากการติดเชื้อสเตรปโตคอคคัสซูอิสไททู การติดเชื้อสเตรปโตคอคคัสซูอิสหรือโรคไข้หวัดหมูที่เกิดจากหมูสู่คนติดต่อสู่คนที่เกี่ยวข้องกับฟาร์ม โรงฆ่า และเขียงหมู รวมไปถึงการบริโภคเนื้อหมู เลือดหมูสดในอาหารจำพวกลาบดิบ เชื้อไวรัสหมู เป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ วงการแพทย์ตั้งชื่อสายพันธุ์ว่า เอช วัน เอ็น วัน เป็นเชื้อไข้หวัดที่ผสมหวัดคนปนกับหวัดนกสามารถระบาดจากคนสู่คนได้โดยไม่จำเป็นต้องมีการสัมผัสกัน วัคซีนไข้หวัดใหญ่อาจไม่สามารถที่จะป้องกันเชื้อใหม่ชนิดนี้ได้ ผลการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมชี้ให้เห็นว่าเชื้อหวัดใหญ่ชนิดนี้เป็นส่วนผสมของไวรัสจากหมู มนุษย์ และสัตว์ปีก เป็นสายพันธุ์ที่ไม่เคยพบมาก่อนผู้เสียชีวิตจากโรคไข้หวัดหมู ส่วนใหญ่จะอยู่ในวัยอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี เป็นโรคระบาด เรามาดูวิธีการป้องกันกันนะคะ หนึ่ง ก็จะต้องหลีกเลี่ยงที่ชุมนุม สวมหน้ากากปิดปากและจมูก หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย การกินอาหารร่วมกัน การไอหรือจามในระยะใกล้ชิด ติดจากมือและสิ่งของที่มีการติดเชื้อปนเปื้อน เชื้อจะเข้าสู่ร่างกายทางจมูกและตา เช่นการแคะจมูกและการขยี้ตา เชื้อจะไม่ติดต่อจากการรับประทานเนื้อหมู อาการของโรคไข้หวัดหมูนะคะ อันดับแรกก็จะมีอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ มีไข้สูง ปวดเมื่อยตามร่างกาย มีไอ แล้วก็จะมีน้ำมูกด้วยค่ะ การรักษานะคะ อันดับแรกเราก็ต้องรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักและก็ผลไม้ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ งดสูบบุหรี่ งดดื่มเหล้า และสุดท้ายต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ทิ้งท้ายก่อนจากกันวันนี้ ดิฉันก็อยากจะขอให้ทุกๆคนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อที่เราจะได้ห่างไกลจากโรคไข้หวัดหมูกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย